งานเข้าพระเอกละครจักรวงศ์ถูกสาวแฉกินแฟนคลับจนมีลูกสองคนค่ะ เรียกได้ว่างานเข้ารับสงกรานต์แบบงงๆกันเลยทีเดียว เมื่อฟิลกิติกร พระเอกละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงวงทางช่องเจ็ดและเจ้าของซิงเกิลโสดอยู่เด้อโดนสาวปริศนาออกมาแฉว่าเธอนั้นมีลูกสองคนกับหนุ่มฟิลแถมยังถูกหนุ่มฟิลหลอกจนทำให้ความรักของทั้งคู่จบลงอีกด้วย งานนี้หนุ่มฟิลผู้ที่โดนแอบอ้างชื่อ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความฝากไปถึงสาวรายนี้ว่า หากยังป่วนไม่หยุดจะทำการดำเนินคดีแน่นอน ให้โอกาสนะครับ ขอเตือนนะครับ อย่าสนุกสนานโพสต์เล่นๆ จนลืมความจริง เพราะสิ่งที่คุณทำมันเป็นที่เสียหายและเกิดความเข้าใจที่ผิด จริงๆ อยากปล่อยผ่าน เพราะอาจจะเกิดจากความคึกคะนอง หรือรู้เท่าไม่ถึงการ แต่คุณเอาไปโพสต์ และเขาพูดคุยหลายๆบุคคลที่เป็นเพื่อนร่วมงาน และเป็นผู้ใหญ่ที่ผมร่วมงาน ขอร้องอย่าทำเลยครับ ถ้ามีอีกครั้งดำเนินคดีแน่นอนครับ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ